คุณต้องตายด้วย สาม วิธีใน Minecraft ให้ได้ภายใน สองร้อย วินาที ถ้าหากว่าคุณสามารถทำได้ผมจะมอบให้ ยี่สิบ wallet เริ่มได้
ได้เลย ผมรู้แล้วยังไง ตายด้วยกระบองเพชรนี่แหละง่ายสุด
เป็นวิธีที่ดีนะ แต่ผมว่ามันคงนานไปหน่อยหรอ
เออผมคิดว่าไม่หรอกนะ เพราะตอนนี้เลือดก็จะหมดแล้วนี่ไง
ก็ไปต่อเลยดีกว่าไง แล้ววิธีที่สองล่ะ
เออผมเห็นบ่อน้ำอยู่ตรงนู้นนะอ่าผมว่าจมน้ำตายน่าจะดีอยู่นะครับ ไม่นานไป
แล้วยังไงอ่ะ
ก็รอหลอดหายใจหมดแค่นี้ก็ได้แล้ว ไปเรื่อยๆเรียบร้อย ส่วนวิธีที่สามนั้น ผมจะเก็บบล็อกนี่ไป
เอาไปทำอะไรอ่ะ
เอ่อต่อแบบนี้แหละ แล้วก็กระโดดลงไป เออผมว่าไม่ work
ต้องหาวิธีอื่นแล้วล่ะ ตอนนี้คุณต้องหาวิธีอื่นแล้ว
อืม ผมขุดกระบองเพชรอย่างอย่างนี้ เอามาวางแบบนี้ล้อเลื่อนรถ แล้วก็กระโดดลงไปเลย สวย เย่
คุณจะไปต่อไหมเผื่อว่าคุณจะได้รับอะไรเพิ่มเติม
อืม ผมขอคิดดูก่อนนะครับ เอ่อ ไปต่อก็ได้ครับ
ผมลืมบอกไปว่าเกมของเรานั้นไม่ได้มีแค่ด่านนี้แค่ด่านเดียว เรามีถึงห้าด่านเลยทีเดียว เข้าสู่ด่านที่สองกันเลยดีกว่า เข้าสู่ด่านที่สอง คุณต้องหาเป้าธนูให้เจอแล้วก็ยิงมันให้โดนครับ คุณช่วยเปิดกล่องด้านหลังให้ผมหน่อย
เอาจริงเหรอเนี่ย แล้วเออประเด็นคือผมยิงธนูไม่เป็นเลย แล้วผมตาลายแล้วตอนนี้ อยู่ไหนกันนะอืม อืม งั้นผมจะลองยิงมั่วๆเอานะครับ เผื่อจะเจอเป้า อืม ใช่ตรงนี้หรือเปล่านะ
หาไม่เจอก็ต้องยิงมั่วๆเอาอะสิ
เออ แล้วประเด็นคือผมโคตรแม่นเลยนะ ผมยิงโดนแต่ขอบมันอะเฮ้อผมเผลอยิงออกไป ผมขอโทษ เจอแล้วเจอแล้วอยู่หลังหุ่นนั่นไง ยิงเลยยิงเลย
อุ้ยโดนซะด้วย ยิงให้โดนก็แล้วกันนะ เพราะว่ามันอยู่ด้านในอ่ะเนาะอุ้ยไม่โดนว่ะ
ได้ นัดนี้โดนเป้าแน่ๆ ยิงเข้าไปเลย ผมยิงเข้าไปแล้ว โอ้โห
เฮ้ยตรงเป้าเลย <laughs> ไม่น่าเชื่อ ผมใบ้ให้อีกด่านหนึ่งนะว่าจะยากมากๆเลย แต่คุณต้องเลือกดูว่าคุณจะไปต่อหรือเปล่า
ผมพร้อมอยู่แล้วครับ
ในด่านที่สามนี้อาจจะเป็นด่านที่ไม่ค่อยคุ้นตากันสักหน่อย และนี่คือด่านที่สามครับ
เอาเหรอ
คุณต้องว่ายน้ำไปอีกฝั่งหนึ่งให้ได้ในรูปแบบของเขาวงกตครับ โดยที่คุณต้องไปให้ถึงอีกฝั่งก่อนที่คุณจะตาย
โอเค งั้นผมไปละ บ๊ายบาย เจอกัน เออเดี๋ยวนะ เออทำไมผมขึ้นไปหายใจไม่ได้ครับ
ก็ต้องดำน้ำไปดิ
เอาเหรอ ผมไม่รู้ แล้วทำไมคุณไม่บอกผมตั้งแต่แรกล่ะครับ แต่ตอนนี้ผมเริ่มจะตาลายกับพวกหญ้าทะเลพวกนี้จังเลยครับ
รีบไปหาทางออกเร็ว
เอ่อ ดูเหมือนว่าผมจะเจอแล้ว เดี๋ยวนะ
คุณกลับมาทางเดินทำไม
<laughs> ผมขอโทษ ผมขอโทษ
เป็นไงคุณต้องเริ่มใหม่เลยเนี่ย
<laughs> งั้นผมไปใหม่ละกัน โอ้ย จะตายแล้ว
เอาให้รอดนะ ผมเป็นกำลังใจช่วย
อืม ทางนี้หรือเปล่านะ เลือดก็ลดเรื่อยๆเลย อืม ใช่หรือเปล่า ผมตาลายมากเลย เอ้า ทางตัน จะตายแล้ว เลือดผมก็ลดเรื่อยๆแล้วครับ อืม เอ้ย เจอแล้ว
ว้าว สุดยอดไปเลยคุณ พร้อมจะไปต่อไหม
พร้อมครับ
และการเดินทางก็มาถึงด่านที่สี่เป็นที่เรียบร้อย ด่านนี้ผมบอกเลยว่าง่าย สุดท้ายคุณก็มาถึงด่านที่สี่จนได้ เอาดาบขึ้นมา
อือฮึ
คุณต้องฆ่าไก่ให้ได้ทั้งหมด ห้าสิบ ตัวครับ ภายในเวลา สี่สิบ วินาที และถ้าหากว่าคุณทำไม่สำเร็จภายในเวลา ทุกอย่างก็จะจบลงทันที
โอเค งั้นผมไปแล้ว ไม่รอคุณหรอก
คุณไม่ฟังผมสักหน่อยเหรอ
ไม่ฟังแล้ว เอ่อ
ถ้างั้นก็ต้องรีบฆ่าไก่แล้วล่ะคุณนะ
โอเค งั้นผมจะรีบฆ่าแล้วกัน เออ ขอโทษนะ ขอโทษนะ อืม เยอะมาก ไก่ตั้งห้าสิบตัวเลยนะพิธีกร นี่เป็นเสียงร้องที่ทรมานที่สุด
บางทีคุณก็อาจจะเปิดร้าน เค เอฟ ซี ได้ก็ได้นะ
และนี่ก็จะเป็นไก่ตัวสุดท้ายของผม เริ่ม ขอโทษนะ เย้ ในที่สุดก็จบได้ในด่านนี้
เป็นด่านที่อาจจะดูนั่นไปหน่อย แต่ก็ถือว่าโอเค ด่านสุดท้ายคุณจะไปต่อไหม
ไปต่อครับ
และมาช่วงในด่านสุดท้ายผมพร้อมที่จะนำเสนอให้พวกคุณครับ และนี่คือด่านสุดท้ายแบบจริงๆแล้วล่ะ เพราะมันเป็นด่านที่ถูกสร้างขึ้นมาเลียนแบบจากคลิปหนึ่งของ มิสเตอร์ Beast เปิดเลเซอร์ คุณต้องข้ามเลเซอร์พวกนี้ไปได้ถึงอีกฝั่งหนึ่งนั่นเอง
เออ เดี๋ยวผมรอจังหวะแล้วผมจะโดดเข้าไป เอ่อ ปึ๊บ อึ๊ะ อะไรอ่ะ อึ๊บ ปึ๊บ โอ้ กลับมาที่เดิมอีกแล้ว อ่ะ
มันอาจจะยากไปหน่อยนะ แต่คุณก็ต้องผ่านมันไปให้ได้เพื่อเงินรางวัลที่รออยู่นั่นเอง
ฮึบ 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 โอ้ย กลับมาที่เดิมอีกแล้ว
เห็นบล็อกที่อยู่ตรงกลางไหม กระโดดขึ้นไปได้เลย นั่นแหละ คุณก็ต้องผ่านมันไปเรื่อยๆสิ วิ่งมันไป
วิ่งเข้าไป
วิ่ง
วิ่ง ฮึบ ฮึบ ผมกลับมาที่เดิมอีกแล้ว โอ้ย อีกนิดเดียวเชียว โอ้โห พลาดไปได้ไงเรานี่
เอาจริงๆนะผมทำด่านนี้เองผมก็เริ่มจะตาลายแล้วเหมือนกัน
ว่าเดี๋ยวคุณเลยพิธีกรผมก็ตาลายแล้วนะ โอ้โห ใครมันทำอย่าให้รู้นะแบบเนี้ย อ่ะ ฮะ
งงดีเหมือนกันที่คุณเข้ารอบมาแบบงงๆ โอเค ยังไงก็ตามครับ ในเมื่อคุณชนะแล้วเดี๋ยวผมโอนเงินไปให้